ที่จังหวัดสงขลาเองนะคะก็มีการแถลงข่าวถึงจำนวนของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น 11 รายในวันเดียว ซึ่งทางด้านของนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมด้วยนายแพทย์อุทิศักดิ์หริรัตนกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และนายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 สงขลาค่ะ วันนี้นั่งหัวโต๊ะแถลงข่าวสถานการณ์ของโรคระบาด หลังผลการตรวจกลุ่มชาวไทยมุสลิมนะคะที่เดินทางกลับจากการร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่อินโดนีเซีย และก็ถูกนำเข้าพักที่สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาวในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าผลจากการตรวจทั้ง 22 คนพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 11 ราย ในกลุ่มที่มีอาการ 12 ราย เพราะว่าเป็นชาวสงขลา 10 ราย และก็สตูล 1 ราย ซึ่งขณะนี้ผู้ติดเชื้อทั้งหมดเข้ารักษาตัวที่หอผู้ป่วย เฉพาะของโรงพยาบาลหาดใหญ่นาหม่อมเรียบร้อยแล้ว สำหรับสถานการณ์ของโรคไวรัสในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้มีผู้ป่วยยืนยันทั้งสิ้น 41 รายค่ะ เป็นคนจังหวัดสงขลา 42 ราย ต่างจังหวัด 6 ราย ในจำนวนนี้เป็นผู้ที่กลับมาจากประเทศอินโดนีเซีย 11 ราย มีผู้เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังโรค 519 ราย ตรวจไม่พบเชื้อ 449 ราย รอผลตรวจ 22 ราย รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว 20 ราย ซึ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดบอกนะคะว่าเป็นที่น่าสังเกตว่ายอดผู้ป่วยสะสมหากไม่รวมกลุ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่ จากกลุ่มที่กลับมาจากอินโดนีเซีย มียอดผู้ป่วยสะสมของจังหวัดสงขลาคงที่นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ 37 ราย มาเป็นวันที่ 5 แล้ว ซึ่งก็ชี้ให้เห็นว่าจากมาตรการต่างๆ และก็ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนชาวสงขลาทำให้การป้องกันและควบคุมโรคเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ดังนั้นจึงฝากไปให้พี่น้องประชาชนสถานบริการสถานประกอบการต่างๆ ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ ที่จังหวัดได้ออกประกาศไป เพื่อป้องกันการรวมตัวของกลุ่มคนจำนวนมากค่ะ และก็ลดความเสี่ยงในการรับและก็แพร่เชื้อ ให้เว้นระยะห่างทางสังคมหรือว่า social distancing นะคะ รวมถึงผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ขอความร่วมมือในการกักตัวเองอยู่ที่บ้านเป็นเวลา 14 วันเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ แล้วก็ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ออกประกาศนะคะว่าตอนนี้ต้องงดจัดงานรื่นเริง แล้วก็งานประเพณีที่มีการรวมกลุ่มคนเป็นจำนวนมากค่ะ เพื่อป้องกันเรื่องของการแพร่ระบาดด้วย